วลิสากำลังวิ่งหนีบางสิ่งในความมืดในซอยที่เปี่ยวและเปียกฝน เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกไล่ล่าโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในภาพที่ปรากฏอยู่ และสิ่งที่ทำให้ฉากนี้พิเศษและแปลกประหลาดนั่นก็คือ เงาของเธอในกระจกหน้าร้านที่สะท้อนออกมาดูเหมือนจะขยับไปในทิศทางที่ต่างจากตัวจริงของเธอ การเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินี้ทำให้เริ่มมีคำถามว่าเงาในกระจกเป็นตัวเธอจริง ๆ หรือไม่ ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นถึงการวิ่งของวลิสาในขณะที่เธอหันหน้ามองมายังกล้อง กล้องจับภาพเธอได้อย่างชัดเจน แต่สังเกตได้ว่าดวงตาของวลิสากลับว่างเปล่า ไม่มีการแสดงอารมณ์ใดๆ ดูเหมือนเธอจะไม่รู้สึกอะไรในขณะนั้น ณสถานที่ห้องสืบสวนที่สว่างแต่อึดอัด วลิสานั่งกอดอกเงียบและหลีกเลี่ยงการสบตากับใคร การตอบคำถามของเธอค่อนข้างสั้น แต่บางครั้งก็ไม่ตอบเลย ซึ่งทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งรู้สึกตึงเครียดยิ่งขึ้น สารวัตรภพพยายามจับพิรุธสีหน้าของวลิสา แต่ยิ่งมองยิ่งรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ คดีนี้ดูเหมือนจะไม่ธรรมดา และมีความลึกลับซ่อนอยู่ เสียงไซเรนจากโรงพยาบาลดังขึ้นและหมุนสะท้อนใบหน้าอย่างคลุมเครือ ภายในฉากนี้มีศพหญิงสาวถูกคลุมผ้าขาวอยู่บนเตียงหาม ในห้องฉุกเฉินขณะที่สารวัตรภพในอดีตยืนอยู่ในท่าตะลึงและตกใจ สิ่งที่ทำให้ฉากนี้น่ากลัวและหลอนมากที่สุดนั่นก็คือ เงาของผู้หญิงอีกคนที่เดินผ่านหลังฉากเบลอๆซึ่งดูเหมือนวลิสา แม้จะเป็นเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน ภาพนี้ทำให้สารวัตรภพรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ไม่สามารถอธิบายได้ และทำให้เขารู้สึกความหลอกหลอนบางอย่างที่เริ่มฝังลึกอยู่ในใจของเขา สารวัตรภพเริ่มเปิดแฟ้มคดีเก่าเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมหญิงสาว และพบว่าใบหน้าของเหยื่อหลายคนดูคล้ายกับวลิสา แม้จะเป็นต่างคนต่างยุคต่างชื่อ ภาพเหล่านี้ดูเหมือนคนเดียวกัน สารวัตรภพเริ่มสงสัยว่าวลิสาอาจจะไม่ใช่แค่คนธรรมดา และอาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกันกับคดีฆาตกรรมเหล่านี้ เขาเริ่มเชื่อว่าอาจจะมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ และมันมากกว่าแค่เรื่องของคนหน้าเหมือนกัน วลิสาไปพบจิตแพทย์หมอสิริที่ห้องดูเรียบง่ายจนผิดปกติ มีความเงียบมากเกินไป หนังสือชั้นวางเรียงอย่างไม่มีฝุ่น หมอสิริถามคำถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่วลิสาตอบคำถามแบบขาดๆเหมือนจำไม่ได้ หรือไม่อยากจำ สิ่งที่ทำให้รู้สึกแปลกมากขึ้นนั่นก็คือ ภาพวาดบนผนังที่ดูเหมือนใบหน้าของวลิสา ซึ่งในภาพนั้นดวงตาเหมือนจะจ้องตอบ เหมือนมีบางอย่างในภาพนั้นที่ไม่ใช่แค่ภาพธรรมดา ความเงียบและการถามที่ดูอ่อนโยนกลับทำให้รู้สึกกดดันและหลอน เหมือนความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย แต่ทุกคำถามกลับสร้างความกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ภาพจะย้อนกลับไปยังห้องเด็กหญิงในอดีต ซึ่งตกแต่งแบบเก่าๆ พร้อมไฟสลัวและตุ๊กตาเก่าๆเรียงกัน เด็กหญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้าคล้ายกับวลิสา ยืนอยู่ที่กระจกบานหนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดานั่นก็คือ ภาพสะท้อนในกระจกกลับขยับต่างออกไปจากการเคลื่อนไหวของตัวจริง จุดเด่นที่ทำให้รู้สึกแปลกนั่นก็คือ เงาในกระจกยิ้ม ทั้งที่ใบหน้าของเด็กหญิงในชีวิตจริงกลับหน้านิ่ง เหมือนมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกระจก ที่ไม่สามารถอธิบายได้ราวกับมีใครอีกคนที่ซ่อนอยู่ในนั้น อารมณ์ที่สื่อออกมานั่นก็คือ ความขนลุกและความสงสารที่เข้ามาปะปนกัน ดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในเรื่องราวที่ค่อยๆ เผยออกมา ณห้องเก็บหลักฐานที่มืดและมีไฟกระพริบ ขณะที่สารวัตรภพเปิดลิ้นชักแฟ้มคดีและพบภาพถ่ายหญิงสาวที่คล้ายวลิสา จากหลายคดีที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เขาตกใจและสงสัยมากขึ้น จุดที่ทำให้เขาหวาดกลัวนั่นก็คือ เขาพบชื่อวลิสาในเอกสารของคดีที่เกิดขึ้นในปี 2508 ซึ่งเป็นปีที่ไกลจากปัจจุบันมาก เมื่อพบสังเกตเห็นความคล้ายกับใบหน้าของผู้หญิงในภาพ และรู้สึกอาจมีบางอย่างผิดปกติในตัววลิสา สารวัตรภพเริ่มสงสัยว่าวลิสาอาจเคยตายไปแล้ว หรือมีประวัติที่ลึกลับกว่าที่เขาคิดไว้ ภพเริ่มสัมผัสถึงความผิดปกติในตัวเองและสิ่งรอบข้าง เมื่อเงาของเขาในกระจกขยับต่างจากการเคลื่อนไหวจริง สารวัตรเริ่มรู้สึกมีบางอย่างไม่ถูกต้อง มันเหมือนกับว่าเขากำลังเผชิญกับความจริงที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเงาของเขาในกระจกมีชีวิตของมันเอง ในตอนท้ายเงานั้นก็ยังคงจ้องเขาหลังจากที่เขาหันหลังไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียการควบคุม ทั้งตัวเขาและสิ่งรอบตัว เริ่มแสดงให้เห็นว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ซึ่งทำให้เกิดความกลัวและความไม่มั่นคงเพิ่มขึ้น วลิสาเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เธอเดินเข้ามาที่ห้องของเธอ และเริ่มสังเกตเงาในกระจกที่ไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเธอในกระจกเริ่มเปลี่ยนทิศทางจากที่เธอมองไปยังมองตรงไปที่กล้อง โดยไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งเป็นสัญญาณของเธอว่าเริ่มรับรู้ถึงการมีตัวตนอีกคนในร่างของตัวเองวลิสาจึงถามในน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเธอเป็นใคร แล้วในเงานั้นกลับมีรอยยิ้มจางๆตอบกลับ ซึ่งความสับสนและหลอนให้กับเธอเมื่อเธอเริ่มตระหนักว่ามีอีกคนที่ควบคุมร่างของเธอ หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเธอที่เธอไม่รู้ตัว การรู้ตัวในช่วงนี้ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในร่างของตัวเอง และเริ่มตั้งคำถามกับตัวตนของเธอ การแจ้งความจากหญิงชราผู้นี้ทำให้คดีของวลิสากลายเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ สถานการณ์เริ่มสับสนและคลุมเครือ เมื่อหญิงชรากล่าวว่าหลานสาวที่ตายไปแล้วกลับเดินวนอยู่หน้าบ้านทุกคืน และเธอชี้ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นวลิสาในชุดที่เธอไม่เคยใส่ทำให้เกิดคำถามว่าหญิงสาวในภาพนั้นเป็นใคร และทำไมภาพนั้นถึงดูเหมือนวลิสาเมื่อพิจารณาจากพยานและหลักฐานไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อารมณ์ในฉากนี้เต็มไปด้วยความไม่สมเหตุสมผล ที่ทำให้ตำรวจคนอื่นเริ่มหลีกเลี่ยงคดีนี้ และมองว่ามันอาจจะเป็นแค่ความผิดพลาดหรือภาพหลอน แต่สำหรับภพความสงสัยยิ่งเพิ่มขึ้น เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและไม่สามารถอธิบายได้ Flashback กลับไปยังสมัยมัธยมของวลิสา หรือในชื่อที่ยังไม่เปลี่ยนว่าลิสา ซึ่งทำให้เห็นถึงความโดดเดี่ยวในอดีตของเธอ ในห้องเรียนที่สงบ แต่มีรอยขีดเขียนที่รูปหน้าของเด็กหญิงเต็มไปหมดบนโต๊ะเรียน สัญลักษณ์ที่ดูเหมือนจะสะท้อนถึงการกดดันและการโดดเดี่ยว ที่เธอได้รับจากเพื่อนร่วมชั้นเรียน ในขณะที่เพื่อนๆล้อเลียนว่าเด็กผี วลิสานั่งอยู่ในมุมห้อง เงียบและโดดเดี่ยว ขณะเดียวกันเงาในกระจกห้องเรียนก็แสดงให้เห็นถึงคนที่คล้ายวลิสา แต่เป็นคนที่เดินสวนกับเธอไป ราวกับเงาอีกคนที่ไม่ใช่เธอเอง สารวัตรภพเริ่มสืบคดีแฟ้มคดีเก่า และพบว่าผู้ต้องสงสัยในคดีหนึ่งนั้นก็คือพี่สาวของวลิสา สิ่งที่สะดุดตาคือข้อมูลทั้งหมดในคดีนั้นถูกลบออก จนทำให้เกิดความสงสัยว่าเหตุการณ์ในคดีนี้อาจจะไม่ธรรมดา จากนั้นพบภาพถ่ายจากงานศพเมื่อ 20 ปีก่อน ในภาพนั้นมีเด็กหญิงยืนจ้องกล้อง ซึ่งหน้าคล้ายวลิสาอย่างไม่น่าเชื่อ จุดนี้ทำให้สารวัตรภพเริ่มสงสัยอย่างจริงจังว่าวลิสาเคยตายหรือไม่ หรือหากเธอเคยตายแล้ว ใครคือคนที่อยู่ในร่างของเธอในปัจจุบัน ความสงสัยเริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆ และทำให้สารวัตรต้องตั้งคำถามกับความจริงที่เขาคิดว่าเข้าใจมาโดยตลอด สารวัตรภพนั่งอยู่ในรถของเขาที่จอดอยู่ในความเงียบ และไฟหน้ารถที่สลัวปะทะหมอกบางๆ สร้างบรรยากาศที่น่ากลัว หลังจากนั้นภพตัดสินใจที่จะหยิบบันทึกเสียงที่เคยบันทึกจากการสอบปากคำของวลิสามาฟังอีกครั้ง แต่เมื่อเขากำลังฟัง เสียงที่เขาได้ยินกลับเป็นเสียงกระซิบของหญิงสาว ที่เขาไม่ได้ยินในระหว่างการสอบสวน เสียงนั้นกล่าวว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยสินะ จุดนี้ทำให้ภพรู้สึกถึงความหลอนที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังหลอมรวมกันและสับสนไปหมด จึงทำให้เขาต้องรีบปิดเครื่องเล่นอย่างเร่งรีบและหนีจากความรู้สึกนั้น วลิสายืนอยู่ในห้องเงียบที่มีเสียงนาฬิกาติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก และลมหายใจของเธอที่ดังขึ้นมาเป็นระยะ ท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืน เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นและมองเข้าไปในกระจก เธอสังเกตเห็นว่าเงาสะท้อนในกระจกไม่ได้ทำตามการเคลื่อนไหวตัวจริงอีกต่อไป ครั้งนี้เงาของตัวเธอพูดก่อนตัวเธอเอง ด้วยเสียงแผ่วเบาที่คุ้นเคยว่าถึงเวลาที่เธอจะจำได้แล้ว กลับมาในที่ห้องจิตแพทย์นะครับ จิตแพทย์ก็ถามถึงความทรงจำช่วงวัยเด็กของวลิสา แต่เมื่อเวลาผ่านไปวลิสาเงียบสงบเกินไป จนจิตแพทย์รู้สึกสงสัย จู่ๆวลิสาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นว่าเคยอยู่ที่แบบนี้ แต่ตอนนี้ทุกคนใส่ชุดขาว คำพูดนั้นทำให้ห้องเงียบลงทันที ความทรงจำของเธอเริ่มรั่วไหลออกมาทำให้บรรยากาศในห้องกลายเป็นตึงเครียดขึ้นมาในทันที จุดเด่นของฉากนี้ก็คือการเปิดเผยความจริงบางอย่าง ที่ดูเหมือนว่าจะเชื่อมโยงกับอดีตที่มืดมนของวลิสาเริ่มหลุดออกมาอย่างไม่ตั้งใจสร้างความรู้สึกกดดันให้ผู้ชมและตัวละครในเรื่อง ภาพย้อนกลับไปยังสถานพยาบาลเด็กในอดีต บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความซีดเซียว อาคารถูกล้อมด้วยรั้วลวดหนามและเสียงเด็กร้องดังแว่วไปไกล บ่งบอกถึงความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นในสถานที่นี้ วลิสาในวัย7 ขวบกอดตุ๊กตาเดินอยู่ในลานกลางแจ้ง อย่างเงียบๆ ข้างๆเธอมีเด็กหญิงอีกคนเดินไปด้วย แต่สิ่งที่ประหลาดนั่นก็คือ ไม่มีใครทักเด็กหญิงคนนั้น และดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีตัวตนสำหรับผู้ใหญ่ในสถานที่นั้น จู่ๆเจ้าหน้าที่ก็เรียกชื่อวลิสาทำให้เด็กหญิง7 ขวบก็เดินไปตามเสียงนั้น ในขณะเดียวกันเด็กหญิงอีกคนที่เดินข้างๆกลับตามเธอไปด้วย ทั้งที่ดูเหมือนว่าไม่มีใครเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นเลย จุดเด่นของฉากนี้ก็คือการเปิดเผยให้เห็นบางสิ่งที่อยู่กับวลิสามาตั้งแต่เด็ก บางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเงามืดหรือวิญญาณที่เชื่อมโยงกับเธอมาที่เชื่อมโยงกับเธอเสมอมา แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นหรือรับรู้ ภาพของโรงเก็บของร้างเกิดขึ้นในบรรยากาศที่ถูกลืม ทุกอย่างก็เต็มไปด้วยฝุ่นลอยในแสงแดดที่เฉียงสอดเข้ามา สถานที่ดูเหมือนจะไม่มีการใช้งานมานานแล้ว สารวัตรภพตามเบาะแสจนมาถึงในที่นี้คนเดียว เขาเริ่มเปิดแฟ้มคดีและพบภาพถ่ายของสาวหลายคนที่ดูเหมือนจะคล้ายวลิสา ทุกคนมีลักษณะหน้าเหมือนเธอ แต่มีปีที่แตกต่างกันไปในช่วง 20 ปี สิ่งที่ทำให้เขาต้องตั้งคำถามมากขึ้นนั่นก็คือวิดีโอ VHS ที่เขาพบพร้อมฉากที่เขียนว่าลิสา 2543 ซึ่งเป็นปีที่แสดงให้เห็นว่ามีผู้หญิงที่หน้าคล้ายวลิสาในช่วงเวลานั้นด้วย ภาพวิดีโอขาวดำแสดงให้เห็นถึงเด็กหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้ากระจก และกำลังวาดภาพอยู่ มีการกระตุกของภาพในบางช่วง ซึ่งเพิ่มความรู้สึกแปลกประหลาดให้กับผู้ชม ในขณะเดียวกันเด็กหญิงในวิดีโอนั้นทำกิจกรรมอยู่ เธอพูดกระซิบกับเงาในกระจกว่าอีกไม่นานเราก็จะได้ออกไปแล้ว จากนั้นเธอหันมายิ้มให้กับกล้อง โดยที่เงาในกระจกดูเหมือนจะตอบสนองต่อคำพูดของเธอ จุดเด่นของฉากนี้การที่เด็กหญิงในวิดีโอมองทะลุผ่านกล้อง และมองมายังที่ผู้ชมราวกับว่าเธอรู้ว่าใครกำลังดูอยู่ ซึ่งทำให้บรรยากาศนั้นยิ่งตึงเครียดขึ้น เพราะมันทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าแรงบางอย่างในเรื่องนี้ไม่ใช่มนุษย์ และมีบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่เบื้องหลัง วลิสานั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกเก่าภายใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านของเธอ และเริ่มพูดกับใครบางคนที่ไม่ปรากฏตัวในภาพ โดยถามว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม ซึ่งคำพูดนี้สร้างความรู้สึกที่เหมือนว่าเธอกำลังสนทนากับบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่ใครที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า จุดเด่นของฉากนี้การเปิดเผยให้เห็นเงาคล้ายวลิสานั่งอยู่อีกฝั่งตรงข้ามราวกับเธอกำลังพูดกับเงาของตัวเอง ซึ่งยิ่งทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความไม่สมจริงและความหลอกหลอนที่เกิดขึ้นในใจของวลิสา เงานั้นอาจจะเป็นการสะท้อนถึงตัวตนที่สูญหาย หรือบางสิ่งที่ตามติดเธอมานาน วันต่อมาที่ห้องสอบสวน วลิสานั่งนิ่งสีหน้าเรียบเฉยจนน่าขนลุก ขณะที่ภพนั่งตรงข้ามพร้อมแฟ้มคดีและภาพกล้องวงจรปิด ชี้ชัดว่าเธออยู่ในเหตุการณ์หลายครั้งอย่างไร้คำอธิบาย เขาเปิดเทปจากเสียงการสอบสวนวันก่อน พร้อมตั้งคำถามว่าคุณจำเหตุการณ์นี้ได้ไหม แม้จะเป็นเสียงของวลิสา แต่กลับพูดประโยคที่ไม่ตรงกับคำพูดในวันนั้น เช่น ขนาดในความจริงที่เธอนั่งเงียบ เสียงในเทปกลับพูดว่าเขากำลังเริ่มสงสัย เราต้องรีบแล้ว ความผิดปกตินี้ค่อยๆบีบอัดอารมณ์ของฉาก สร้างบรรยากาศที่หลอนจากความเงียบ และสร้างความไม่แน่ใจใครกันแน่ที่อยู่ในร่างของวลิสา หรือว่าเสียงในเทปนั้นเป็นเสียงของอีกคนที่ไม่ใช่เธอที่ใช้เธอเป็นสื่อกลาง flashback พาผู้ชมเข้าสู่ตึกเก่าที่ถูกปิดตายมานานหลายปี สารวัตรภพขณะที่เขาเดินช้าๆ ภายในตึกเขาพบห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยของเก่าที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว และบนฝาผนังห้องมีภาพเก่าขนาดใหญ่ใส่กรอบไม้ผุๆวางเอียงอยู่ ในภาพคือเด็กหญิงสองคนยืนหน้ากระจกบานใหญ่ราวกับสะท้อนกัน แต่ละคนยืนคนละฝั่ง จุดเด่นภายในภาพมีลายมือเขียนด้วยหมึกซีดๆว่า วาลิสา วาลิยา 2543 อารมณ์ของฉากนี้คือจุดเริ่มต้นของการแตกตัวของความจริง ภพเริ่มเข้าใจว่าวลิสาอาจจะไม่ใช่คนเดียวในร่างนี้ แต่คือสองตัวตนมีบางอย่างผูกติดกันมาตั้งแต่วัยเด็กและสะท้อนซึ่งกันและกันมาโดยตลอด และนี่เป็นฉากที่ตอกย้ำภาพเงากระจกและเริ่มเฉลยคำถามสำคัญของเรื่องวลิสาเป็นใครกันแน่ และวาริยาคือใคร ห้องจิตแพทย์เงียบงันราวกับหยุดนิ่ง ภพนั่งตัวตรงอยู่อีกฝั่ง ใบหน้าเคร่งเครียด สายตาจับจ้องเครื่องบันทึกเสียงเก่าที่กำลังเล่นคลิปบำบัดย้อนหลัง เสียงของวลิสาดังขึ้นช้าๆทีละคำ หนูไม่อยากให้เธอออกมา หนูพยายามขังเธอไว้ แต่บางคืนเธออยู่ในกระจก เธอแค่ยิ้ม แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว เสียงในคลิปแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความกดดัน ประโยคขาดช่วงเหมือนถูกตัด หายใจแรง และสิ้นสุดลงด้วยเสียงสะอื้นในลำคอ แพทย์หญิงปิดเครื่องบันทึกช้าๆ แล้วหันมาหาภพสีหน้าเธอทั้งอ่อนล้าและวิตกกังวลก่อนจะพูดเสียงเรียบดิฉันไม่แน่ใจว่าคนที่คุณกำลังสอบสวนนั่นคือวลิสา หรือใครอีกคนในตัวเธอ ภายในห้องน้ำตำรวจพบเงยหน้าขึ้นแต่ในกระจกเงาของเขายังคงก้มหน้าอยู่หยดน้ำค้างบนปลายผม เงานั้นค่อยๆเงยขึ้นช้าๆช้ากว่าร่างจริงดวงตาในกระจกไม่แสดงอารมณ์ใดๆก่อนที่มันจะยิ้มอย่างเย็นชาพบชะงักไปรู้สึกแปลกหัวใจเต้นแรงเขาค่อยๆก้าวถอยหลังแต่เงาก็ยังยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกแล้วไฟกระพริบวาบหนึ่งเงาก็หายไป คดีของวาริยาในปี 2542 ถูกเปิดเผยขึ้นมาอีกครั้งแสดงให้เห็นว่าเธอคือต้นตอหรือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดและรอยมือเล็กๆเต็มกระจกเป็นสัญลักษณ์ว่าเธอหรือบางสิ่งไม่เคยจากไปและยังคงติดอยู่ในโลกใบนี้วาริยาอาจจะเป็นดวงวิญญาณหรือต้นตอดั้งเดิมที่ถูกลืมหรือขังไว้ในกระจกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นผลต่อเนื่องจากคดีในอดีตที่ถูกปกปิดไว้ความคล้ายของสาวที่หายตัวไปในหลายปีอาจจะไม่ได้เป็นแค่ความบังเอิญแต่มาจากการกลับมาซ้ำๆของสิ่งเดิมวาริสาอาจจะไม่ใช่บุคคลธรรมดาหรือไม่ใช่เพียงคนเดียวในร่างนี้ การมีอยู่ของเธอในกระจกไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการถูกขังไว้โดยตั้งใจและตอนนี้เธอกำลังออกมาภายในห้องขังลับใต้สถานีตำรวจคือสถานที่ที่เคยซ่อนหรือกักบางอย่าง หรือเกี่ยวกับตัวตนในกระจกที่วลิสาเคยพยายามขังไว้ ภาพเด็กหญิงหน้ากระจกที่เหมือนวลิสาย้ำแนวคิดว่าตัวตนนี้อาจสืบทอดมาหรือเป็นตัวเดียวกันในหลายยุค ข้อความปล่อยให้เธอออกมาที่เขียนด้วยลิปสติกไม่ใช่แค่คำพูดมันคือคำขอหรือคำสั่งจากภายในกระจกพบเริ่มเข้าใกล้ความจริงที่ถูกซ่อนและถูกห้ามแตะต้องและการเปิดห้องนี้อาจจะเป็นการปลดล็อกสิ่งที่ไม่ควรตื่น วาริสาและวาริยาอาจจะเป็นฝาแฝดหรือสะท้อนของกันและกันในความจริงหรือในเชิงเหนือธรรมชาติประโยคเราจะสลับกันตลอดไปใช่ไหมสะท้อนความตั้งใจหรือพันธะที่ผูกไว้ตั้งแต่เด็กเหมือนการยอมรับในตัวตนหนึ่งอยู่และอีกตัวตนหนึ่งต้องหลบซ่อนในกระจกฉากที่วริยาหายตัวไปแต่เหลือวริสาอยู่เพียงคนเดียวนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเงาที่ถูกขังไว้ในกระจกและวริสาอาจแบกรับความทรงจำความผิดพลาดในใจมาโดยตลอดนี่คือจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้ผู้ชมเริ่มเข้าใจว่าความจริงเรื่องตัวตนของวริสาไม่มั่นคงมาตั้งแต่ต้นอาจจะมีใครอีกคนอยู่ข้างในมาโดยตลอด ภายในห้องสอบสวนมืดสนิทมีเพียงไฟสีขาวสอดล่องผ่านกระจกสองข้างเข้ามาจับหน้าของวริสาหน้าเธอนิ่งไม่กระดุกกระดิกเหมือนรูปปั้นที่จมอยู่ในความเงียบสารวัตรภพอยู่หลังกระจกกำลังจดจ้องเธออย่างเคร่งเครียดกล้องวงจรปิดบันทึกทุกวินาทีไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหวจนกระทั่งเสียงบางอย่างแทรกขึ้นกลางอากาศเสียงนุ่มลึกและเยือกเย็นราวกับไหลออกมาจากใต้ดิน คุณเห็นฉันหรือยัง แต่วลิสาไม่ขยับปากเลยริมฝีปากของเธอยังคงปิดสนิทแต่เสียงนั้นดังก้องในห้องเหมือนแว่วอยู่ในหัวของทุกคนที่เฝ้าดูกล้องจับภาพระยะใกล้ใบหน้าวลิสายังคงนิ่งแต่แววตาเปลี่ยนไปราวกับใครอีกคนที่กำลังจ้องกลับมาผ่านร่างนี้สารวัตรภพกระดุ้งเหือกถอนหายใจแรงมองกล้องแล้วหันไปมองเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งที่นั่งข้างๆคุณได้ยินเสียงนั้นใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็ไม่ตอบสีหน้าซีดเผือกเหงื่อไหลอาบขมับตอนนี้ภพก็เริ่มฝันซ้อนฝันวิ่งไล่ตามเงาของตัวเองในทางเดินที่ทอดยาวไปยังสถานีร้างทุกครั้งที่เขาเปิดประตูกลับพบว่าทุกประตูเป็นกระจกที่สะท้อนภาพของตัวเองสวมชุดเครื่องแบบตำรวจแต่ที่แปลกคือสีหน้าของเขาที่อยู่ในกระจกเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางครั้งเป็นสีฟ้าบางครั้งเป็นสีแดงสร้างความรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันที่ไม่สามารถควบคุมได้ขณะที่เขาวิ่งผ่านประตูต่างๆเขาเห็นตัวเองในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแต่อย่างไรเขาก็ยังคงเป็นตัวเองในทุกๆภาพกระทั่งเมื่อถึงประตูสุดท้ายภพเปิดออกมาและพบว่าวลิสานั่งอยู่ตรงกลางห้องข้างๆเธอนั่นก็คือตัวตนของภพเองเขาในเครื่องแบบตำรวจทั้งสองยิ้มให้เขาเหมือนรู้ว่าเขากำลังมองอยู่สิ่งนี้ทำให้ภพเริ่มสงสัยว่าตัวเขาเองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเงานั้นเขาไม่สามารถแยกแยะได้อีกต่อไปว่าตัวตนไหนเป็นของเขาจริงและเงาที่ไล่ตามเขาอยู่ในฝันนั่นมันคืออะไร ภพลงไปยังห้องใต้ดินลับตามภาพที่เขาได้จากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ประหลาดเมื่อเขาเดินเข้ามาในห้องเขาพบกระจกบานหนึ่งฝั่งฝาผนังซึ่งดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรเลยแต่กระจกนั้นเริ่มสั่นอย่างแปลกประหลาดราวกับมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ภายในภพยกปืนขึ้นเตรียมพร้อมแต่ภาพสะท้อนกระจกกลับไม่ทำตามการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนจะเป็นการท้าทายกฎและเวลาและพื้นที่ในนั้นภพจ้องไปที่เงาของตัวเองที่ค่อยๆยืนนิ่งสงบเมื่อกระจกเริ่มค่อยๆร้าวเสียงของหญิงสาวที่ไม่ได้มาจากไหนดังขึ้นลอยเข้ามาจากทิศทางต่างๆรอบตัวเขาถึงเวลาแล้วเสียงนั้นดังสนั่นไปทั่วห้องและไม่ว่าเขาจะมองไปทางไหนก็เหมือนเสียงนั้นจะมาจากทุกที่ในเวลาเดียวกันการเคลื่อนไหวของกระจกและเสียงสะท้อนในห้องใต้ดินสร้างความรู้สึกถึงการพลิกเปลี่ยนครั้งใหญ่ภพไม่แน่ใจอีกแล้วว่าเงาในกระจกกำลังจะออกมาหรือว่าเขาเองจะเป็นคนที่เข้าไปในนั้นแทนเหมือนเขากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขากำลังพยายามหลีกหนี บรรยากาศในห้องสอบสวนกดดันเต็มที่วลิสานั่งอยู่ตรงหน้ากระจกทั้งสองทางซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในกระบวนการสอบสวนเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถดูสถานการณ์จากมุมมองที่ปลอดภัยจากการมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงแต่ในขณะที่เจ้าหน้าที่เฝ้ามองจอดูกระจกก็เริ่มมีรอยร้าวจากภายในเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเฝ้าสังเกตสถานการณ์เริ่มลุกลี้ลุกลนสังเกตเห็นภาพสดที่ดูเหมือนวลิสากลับหายไปจากห้องแต่ในกระจกกลับปรากฏเงาคล้ายเธอซึ่งไม่ใช่การสะท้อนตามปกติรอยยิ้มที่ไม่ควรมี การขยับปากที่ไม่มีเสียงเหมือนเงานั้นกำลังเคลื่อนไหวโดยไม่เกี่ยวข้องกับตัวจริง เจ้าหน้าที่เริ่มเห็นความผิดปกติในภาพสะท้อนที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง สิ่งที่สะท้อนในกระจกไม่ได้เป็นแค่ การสะท้อนของวลิสา แต่เริ่มขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องจริงๆ เมื่อเขาพยายามเรียกเธอหรือให้คำสั่งผ่านไมโครโฟนในห้องสอบสวน สิ่งที่เขาเห็นในกระจกกลับมีลักษณะไม่ตอบสนอง หรือท่าทางที่แปลกประหลาดจนไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นวลิสาจริงๆ ภายในจิตใจของภพโลกทั้งหมดรวมตัวภพเริ่มแปรสภาพเป็นโถงกระจกที่ไม่มีวันสิ้นสุด เหมือนเขากำลังอยู่ในมิติที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนจะวนเวียนอยู่ในกระจกที่ไม่มีทางออก ภพเดินผ่านเงาสะท้อนของผู้หญิงหลายๆคนที่มีหน้าคล้ายเหมือนวลิสา แต่เงาเหล่านั้นบอกเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป บางเงาคือเหยื่อที่กำลังทนทุกข์ บางเงาคือฆาตกรที่แสดงความมืดมิดภายใน และบางเงาคือเด็กผู้หญิงที่ดูเหมือนจะยังไม่รู้ตัวว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ในขณะที่ภพเดินลึกเข้าไปในความมืดของห้องนั้น เขาสับสนและเริ่มตั้งคำถามว่าเขาเคยรู้จักวลิสาจริงๆ หรือว่าแค่คิดว่ารู้จักเธอเท่านั้น ทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะหลอกหลอน และทำให้ความจริงเริ่มหายไปในความคิดของเขา ภพพยายามจับสาระสำคัญจากเงาเหล่านั้น แต่ทุกคำตอบที่เขาได้ยินกลับทำให้เขายิ่งสับสนและแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรหลอก ภพติดตามเงาของวลิสาหรือวาริยามาที่โกดังร้างที่เต็มไปด้วยบรรยากาศหนาวเย็นและมืดมิด เขาเริ่มสงสัยในตัวตนของเธอในที่สุดเมื่อเขาเข้าไปในโกดัง พบว่าวาริสาหรือเงาของเธอกำลังพูดกับตัวเองผ่านกระจกแตก โดยเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเครียดและความหมายที่ลึกลับ ถ้าคุณฆ่าเงาไม่ได้ คุณจะกลายเป็นมัน คำพูดนี้สะท้อนความขัดแย้งที่ภพต้องเผชิญ เขากำลังต่อสู้กับเงาของตัวเอง และสงสัยว่าเขากำลังจะกลายเป็นสิ่งที่เขากลัวหรือไม่ ในขณะที่เงาในกระจกเริ่มแยกตัวออก และกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้ ภพยืนมองอย่างตกตะลึงบนพื้นโกดังรอยเลือดปรากฏเป็นรูปสัญลักษณ์เวียนวนทำให้สถานการณ์ยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้น ภพพยายามทำความเข้าใจและค้นหาคำตอบ แต่มันยิ่งทำให้เขาหมดหนทาง และภาพจากกล้อง CCTV เก่าที่ฉายซ้ำฆาตกร ซึ่งดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนรายละเอียดทุกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความจริงที่บิดเบือน และความสับสนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภพยืนอยู่ในความมืดถือปืนท่ามกลางสองวลิสาที่ยืนตรงหน้าเขา หนึ่งในนั้นร้องไห้ส่วนอีกคนยิ้ม เหมือนมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องในแววตาของพวกเธอ เขากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่อาจจะแยกแยะได้ว่า ใครคือตัวจริงและใครคือเงา ทั้งสองคนพูดประโยคเดียวกันในลักษณะที่เหมือนกันอย่างน่าสะพรึงกลัว ช่วยฉันด้วย นี่คือช่วงที่ความเป็นจริงและภาพหลอนรวมกัน ความกดดันเริ่มแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของภพ โดยกระจกเริ่มดูดทุกอย่างเข้าไปราวกับว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ต้องตัดสิน แต่ไม่มีทางที่เขาจะรู้ว่าเลือกผิดหรือเลือกถูก เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับกระจกแตกกระจายเป็นพันเสี่ยง เงาของวลิสาในกระจกหายไป และวลิสาอีกคนหนึ่งล้มลงบนพื้น ขณะที่อีกคนหนึ่งยืนนิ่ง น้ำตาไหลราวกับว่าเธอรู้ดีว่าเงาในกระจกนั้นไม่มีอีกแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือความว่างเปล่าและความเคลือบแคลงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ภพทรุดลงกับพื้น ความรู้สึกของเขาผสมผสานระหว่างความโศกเศร้าและสงบ อย่างแปลกประหลาดขณะที่ภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ทั้งหมดกลับกลายเป็นจอดำทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงในความคลุมเครือ เขายิงถูกคนจริงหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ยังคงคาใจทั้งเขาและผู้ชม หลังเหตุการณ์ห้องสอบสวนที่ว่างเปล่าเงียบสนิทมีเพียงเก้าอี้ไม้ที่วลิสาเคยนั่งทิ้งไว้ราวกับทุกอย่างหยุดนิ่งภายในห้องนั้น สารวัตรภพนั่งอยู่เพียงลำพัง มือถือแฟ้มคดีที่ตอนนี้ดูขาดวิ่นและเปียกจากน้ำฝนที่ซึมเข้ามาภาพใบหน้าในแฟ้มที่เริ่มเลอะทำให้ทุกอย่างดูเบลอและขาดความชัดเจน เขาพูดคนเดียวอย่างหมดแรงและท้อแท้ว่าเราไม่มีวันรู้หรอกว่าเธอเป็นใครหรือเคยเป็นใครกันแน่ เสียงของเขาเหมือนคำสารภาพที่สะท้อนความสับสนและความไม่เข้าใจที่เกาะกินในใจ วลิสานั่งอยู่ในห้องจิตแพทย์และกำลังพูดคุยอย่างสงบกับจิตแพทย์ที่นั่งอยู่ตรงข้าม แต่กระจกข้างหลังห้องกลับแสดงสภาพท้อนของเธอขยับไม่ตรงกับการเคลื่อนไหวของตัวจริง ภาพในกระจกนั้นเคลื่อนไหวผิดปกติ บางทีเหมือนเงาของเธอกำลังหายไปจากฉาก สร้างความรู้สึกแปลกประหลาดและไม่มั่นคง ขณะเดียวกันวลิสาพูดด้วยรอยยิ้มบางๆว่าฉันไม่รู้ว่าฉันคือใครจริงๆ แต่ฉันยังอยู่ที่นี่ น้ำเสียงของเธอดูเหมือนจะยอมรับความสับสนของตัวเอง แต่มันยังคงแฝงไปด้วยความลึกลับที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกความไม่มั่นคงว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ flashback ย้อนกลับสุดลึกนะครับ เราจะเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งยืนหน้ากระจกบ้านร้าง เธอมองมาที่ตัวเองในกระจกด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและสับสน ขณะที่เงาของเธอในกระจกเริ่มขยับและพูดขึ้นว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหม นี่คือครั้งแรกคนดูเริ่มเข้าใจว่าการปรากฏตัวในเงากระจกอาจจะเป็นผลมาจากการเชื้อเชิญจากจิตใจที่แตกร้าวของเด็กหญิงคนนั้น ภาพนี้เปิดเผยว่าเงาที่ตามหลอกหลอนในเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เกิดจากความเจ็บปวดจากภายในจิตใจของวาริสาเอง สารวัตรภพยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำดวงตาของเขาจ้องมองไปยังเงาของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในกระจก แต่เงานั้นกลับไม่เหมือนเดิม เขาพูดขึ้นว่าบางทีคนที่เราตามหาตลอดอาจเป็นตัวเราเอง ภาพในกระจกไม่พูดตามคำของเขา แต่กลับยิ้มให้เขาเหมือนไม่เข้าใจทำให้ความจริงเริ่มปรากฏออกมา เงาของเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมา แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับในสิ่งที่ภพไม่เคยคิดมาก่อน กล้องวงจรปิดจับภาพกระจกในสถานีตำรวจ วลิสาเดินเข้าไป แต่ภาพสะท้อนในกระจกกลับหันมองกล้องและยิ้มเบาๆ ขณะที่คนที่เดินผ่านกลับไม่หันมา เหมือนจะไม่รู้ว่าอีกคนยังอยู่ในกระจก การที่วลิสาเดินผ่านโดยไม่หันมา ในขณะที่ภาพสะท้อนกระจกมีการกระทำที่แตกต่างเสริมความหลอนและความคลุมเครือให้กับฉาก ภาพสะท้อนในกระจกอาจจะไม่ได้เป็นแค่เงาของเธอ แต่มันยังคงเป็นสิ่งที่ยังคงค้างในจิตใจ อารมณ์หลอนเงียบ และปล่อยให้คนดูตีความเอาเองว่าเงาในกระจกนั้นหายไปแล้วหรือยัง สื่อถึงความไม่แน่ใจที่ยังคงคาใจว่าความจริงจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเราอาจไม่รู้วันแน่ชัดว่าใครคือเงา ใครคือตัวจริง หรือแท้จริงแล้วมันคือส่วนหนึ่งในใจของเราที่เราปฏิเสธมองตรงๆมาโดยตลอด กระจกก็อาจจะแตกไปแล้ว แต่เงาก็อาจจะอยู่เงียบๆที่ไหนสักที่ รอวันที่เราจะหันไปสบตามันอีกครั้ง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ให้ใครสักคนที่คุณคิดว่าอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้ สวัสดีครับ